สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซัตติดแบงค์นะครับ คืนนี้คืนวันอังคารนะครับ มีฟุตบอลลงสนามกันหลายคู่หลายรายการนะครับ หลักๆก็จะเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ วันนี้เป็นรอบเพลย์ออฟแล้วนะครับ และก็ยังมีฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ รอบสามลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ ซึ่งรอบนี้ทีมจาก premier league ทีมใหญ่ลงสนามแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดก็มีคิวลงสนามคืนนี้เช่นเดียวกันนะครับ เวสต์แฮมก็มีโปรแกรมลงเล่นนะครับ แต่หนึ่งคู่ที่เลือกมานะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างมัคคาบีเทลอาวีฟนะครับ ทีมจากอิสราเอลวันนี้จะเปิดบ้านรับการเยือนของเรดบูลซัลซ์บวร์กนะครับ ทีมแกร่งจากออสเตรียนะครับ คู่นี้เล่นกันสองนัดนะครับ เล่นกันแบบเย่าเยือนนะครับสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในรอบเพลย์ออฟนะครับคู่นี้ชอบซัลซ์บวร์กมากกว่านะครับ เจ้าถิ่นรอบที่แล้วพวกเขาเอาชนะเดโมแบลดมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนซัลซ์บวร์กเองนั้น ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบนี้เลยนะครับ ซึ่งผลงานในลีกสองนัดที่ผ่านมานะครับอ ของ ซัลซ์บวร์กก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ พวกเขาบุกไปเยือนวอล์ฟเบอร์เกอร์เอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็นัดล่าสุด เปิดบ้าน ถล่มอันถัดไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ เรียกว่าเกมรุกยังดุดันเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าไปดูรายชื่อตัวผู้เล่นปีนี้ต้องบอกว่าซัลซ์บวร์กอาจจะ drop กว่าปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีการปล่อยตัวเดียวไปหลายคนนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับซัลซ์บวร์กนั้นเล่นด้วยระบบทีมเวิร์กนะครับ และที่สำคัญพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ วันนี้เจองานที่ไม่ยากมากนักนะครับเชื่อว่าซัลซ์บวร์กยิงทะลุนะครับ กับเรทที่เปิดมาลูกครึ่ง วันนี้เชียร์เรดบูลซัลซ์บวร์กไปนะครับ เชื่อว่าพวกเขาน่าจะบุกไปเก็บชัยชนะเหนือมัคคาบี้เทลอาวีฟได้ไม่ยากนะครับ เชียร์ซัลซ์บวร์กไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ ท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่ม อยากได้ทัศนะของผมนะครับ เพิ่มเติมก็ทักแชทเข้ามาได้นะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ แอดทีเด็ดเก้าสิบ เอส นะครับ แอดแล้วก็ตัว T D E D เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็พิมพ์ตัว S มานะครับ เพียงแค่นี้ท่านก็จะได้เว็บดีๆ ทัศนะดีๆ ไว้เชียร์กันทุกวันนะครับ นอกจากนี้ในกลุ่มนะครับ ก็ยังมีลิงก์ดูฟุตบอลไว้กับสมาชิกด้วยนะครับ ดังนั้นท่านใดสนใจก็ทักแชทกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ คืนนี้ขอโชคดีมีความสุข ในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ